สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานกล่องของขวัญน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง กล่องของขวัญวันนี้ของเรานะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นโปรยทานสามารถใส่เหรียญได้แล้วก็ใส่ของข้างในเป็นชิ้นเล็กๆได้ด้วยนะคะ เหมาะกับเทศกาลปีใหม่เลย ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นตาละคังค่ะ เป็นเบอร์2นะคะ ตัดมา3เส้นค่ะความยาวอยู่ที่ 22 นิ้ว และก็มีเชือกสีทองนะคะ ผูกเป็นโบเพื่อความสวยงามและน่ารักค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 3 เส้นค่ะมาตัดปลายให้แหลมเพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็หยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ ตรงนี้เป็นลายเราจะหันด้านที่ไม่มีลายแบบนี้ค่ะ แล้วนำเอาปลายทั้ง2ด้านมาทบกันแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็จะพับครึ่งให้เป็นรอยเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้ดูตรงกลางที่เป็นเส้นตรงนี้เดี๋ยวเราจะพับริบบิ้นค่ะ พับด้านบนนะคะ ลักษณะนี้ไปด้านขวามือให้ตรงกับรอยนี่นะคะ จากนั้นให้พับข้างบนเนี่ยลงมาได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพับริบบิ้นทางขวามือนะคะ ตรงนี้พับไปด้านหลังค่ะ พอเป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวพับริบบิ้นทางซ้ายมือให้วนมาด้านหน้านะคะ จากนั้นใช้ปลายตรงนี้นะคะ โค้งมาด้านบนแล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านบนของเขา จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ก็ดึงค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นในทรงลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำอีก3เส้นให้เป็นแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง3เส้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการสานกันนะคะ ด้านนี้เป็นลายค่ะ เราจะหันด้านที่ไม่มีลาย หยิบเส้นที่2นะคะ มาวางไว้บนเส้นที่1แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่3วางกระเถิบไปแบบนี้นะคะ และให้ดูข้างบนเราจะทำการขัดกัน นี่นะคะ ก็จะได้ทรงสานในลักษณะนี้ จากนั้นก็เอาที่เย็บกระดาษค่ะ มาเย็บตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นของเขาขยับนะคะ จะได้พับอย่างง่ายดาย เราจะเริ่มต้นจากเส้นที่2ซ้ายมือก่อนค่ะ ขัดไปข้างหลังเส้นที่3นะคะ ต่อไปค่ะ ด้านขวามือใช้เส้นที่2ค่ะ เราจะขัดข้างหน้าเส้นที่3นะคะ แบบนี้ เอาใหม่ค่ะ ขัดเส้นที่3จากนั้นข้างบนนะคะ เราจะนำมาขัดกัน แบบนี้เลย ต่อไปค่ะ ทางซ้ายมือเส้นที่1ค่ะ ขัดไปข้างหน้าเส้นที่2และขัดไป ข้างหลังเส้นที่3และมาดูด้านขวามือนะคะจะมี4เส้นเราจะเอาเส้นที่1ขัดไปข้างหลังเส้นที่2ค่ะ ขัดข้างหน้าเส้นที่3และขัดข้างหลังเส้นที่4ก็จะได้มุมที่1ของสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ เนี่ยค่ะดึงให้กระชับเลย ต่อไปค่ะเหมือนเดิมมุมที่2นะคะเราก็เริ่มต้นจากเส้นที่2นะคะทางซ้ายมือขัดข้างหลังเส้นที่3ค่ะ ด้านนี้เหมือนเดิมค่ะเริ่มจากเส้นที่2เหมือนกันขัดข้างหน้าเส้นที่3และไปขัดข้างบน นี่นะคะ ต่อจากนั้นสเต็ปที่2นะคะก็ใช้เส้นที่1ซ้ายมือขัดข้างหน้าแล้วก็ขัดข้างหลังค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น4เส้นนะคะ ก็เส้นที่1ขัดข้างหลังขัดข้างหน้าแล้วก็ขัดข้างหลังค่ะ ก็จะได้เป็น กล่อง ด้านที่2นะคะ หรือมุมที่2และทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำมุมที่3กัน เริ่มเหมือนเดิมเลยค่ะเส้นที่2นะคะ ทางซ้ายมือขัดข้างหลังค่ะด้านนี้ขวามือเส้นที่2ขัดข้างหน้าแล้วก็ไปขัด ข้างหลังข้างบนค่ะ ด้านซ้ายมือขัดเส้นข้างหน้านะคะ ขัดข้างหลังและขัดข้างหน้าด้านนี้เหมือนเดิมค่ะขัดข้างหลังข้างหน้าและก็ข้างหลัง ทีนี้เราก็ได้มุมที่3แล้วค่ะดึงให้กระชับนะคะตอนนี้เราสามารถใส่เหรียญได้เลย โดยหยอดเข้าไปข้างในเลยค่ะหรือจะใส่ลูกอมหรือใส่อะไรก็สามารถใส่ได้ตอนนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เริ่มต้นจาก ซ้ายมือเส้นที่2นะคะขัดข้างหลังเส้นที่3ค่ะ ด้านขวามือเส้นที่2ขัดข้างหน้าแล้วก็ไปขัด ข้างบนกันอีกทีหนึ่ง ต่อไปนะคะทางด้านซ้ายมือเส้นที่1ขัดข้างหน้าขัดข้างหลังค่ะ ด้านขวามือก็จะมีสีเส้นเหมือนเดิม เอาเส้นที่1นะคะขัดข้างหลังขัดข้างหน้าแล้วก็ ขัดข้างหลังค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ครบทั้ง4มุมแล้วค่ะของกล่องเห็นไหมคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะหนีบทางซ้ายมือไว้แบบนี้เดี๋ยวเราจะทำด้านขวามือก่อนโดยกระเถิบนะคะริบบิ้นให้ไปทางซ้าย แล้วก็ดูช่องนะคะนี่ค่ะคือช่องแรกของเขาเสียบไปเลย นี่คือเส้นที่1นะคะต่อไปเส้นที่2ค่ะ เราจะเห็นช่องเลย ก็สอดไปตามแนวของเขานะคะ ต่อไปเส้นที่3ค่ะ แนวของเขาหรือช่องของเขาจะอยู่ด้านบนนะคะคือตรงนี้ ก็จะได้ด้านขวามือเรียบร้อยทีนี้มาดูด้านซ้ายมือซ้ายมือก็ง่ายเลยค่ะทีนี้ ดูได้เลย ตามแนวของเขานะคะนี่คือช่องของเขา เส้นต่อไปค่ะ ช่องของเขาอยู่ด้านบนตรงนี้ค่ะ และทีนี้นะคะ เส้นสุดท้ายคือเส้นนี้คือช่องนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะดึงให้กระชับนะคะ แต่ไม่ต้องดึงแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดึงแรงกล่องของเราก็จะเบี้ยวค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเอา ริบบิ้นนะคะ ส่วนที่ ยาวๆเนี้ยเสียบเข้าไปจนกว่าจะเหลือสั้นๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เสียบริบบิ้นเหลือสั้นแล้ว ก็จะนำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำมุมนะคะ โดยการบีบ แต่ละมุมแบบนี้ค่ะให้เป็นทรงสี่เหลี่ยม แบบกล่องอะค่ะ เราก็ทำทุกมุมเลยนะคะ เราก็ได้กล่องสี่เหลี่ยมสวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการตกแต่งกล่องของขวัญให้สวยงามโดยใช้เชือกสีทองค่ะ ทีนี้ให้เรามาดูนะคะว่ากล่องสี่เหลี่ยมด้านไหนของเราสวยงาม เราก็จะนำเอาเทปกาวสองหน้านะคะมาแปะเพื่อยึดเชือกนะคะ เราจะแปะตรงกลางนี้เลย พอเราแปะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะนำเอาเชือกค่ะ เชือกนี้นะคะ มาทำการผูก แต่ตอนที่เราจะผูกนะคะ เราก็จะยึดเขาก่อน ไม่อย่างนั้นเชือกก็จะดิ้นไปดิ้นมาเวลาที่เราผูกนะคะ นี่ค่ะ ผูกเขาไว้ ทีนี้พอแปะเชือกไว้แล้วนะคะ เราก็จะผูกด้านบน เหมือนที่เราผูก กล่องของขวัญธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ค่อยๆบิดเชือกนะคะ ให้เป็นแบบนี้ อาจจะจับยากนิดนึงนะคะ แล้ว หันมาด้านนี้ผูกปมแล้วก็ผูกเป็นโบเลยค่ะ เราก็ผูกเป็นโบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะตัดปลายให้สวยงามกันค่ะ เราก็จะได้ กล่องของขวัญนะคะ ผูกโบเป็นเชือกสีทองสวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องของขวัญน่ารักปีใหม่ของเรา